มานั่งสมาธิกันค่ะนะเขียนเสร็จ จริงๆแล้วต้องเขียนให้เสร็จอธิษฐานให้เสร็จ ค่อยมานั่งสมาธิอีกรอบ เพื่อให้ผลลัพธ์นั้นน่ะมันเกิดขึ้นจริง อย่างรวดเร็ว เดี๋ยวนะคะ ขอแบ่งบุญให้ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ด้วยเนาะ ครูเชื่อว่าเพื่อนๆบางคนอ่ะที่แบบเขาเคยอุดหนุนของครูในอดีตเนาะ ก็ขอขมากรรมเนาะ ที่บางคนไปตามหาในห้างอ่ะก็ไม่เจอเขาละสงสัยเขาออกงานก็เปลี่ยนงานใหม่ไปละ ครูมาเล่าให้ฟังว่า วันนี้ใครที่เขาทำดีกับเราอ่ะ เราอาจจะไม่ได้มีเงินตอบแทนเขานะ เรามีความรู้อะไรอ่ะ เราพอที่จะแนะนำครูบาอาจารย์ ให้เขาได้ไปเรียนรู้อ่ะ เพื่อให้เขาได้ประสบความสำเร็จอ่ะ เราก็ได้บุญแล้วนะ ส่วนเขาจะเรียนหรือไม่เรียนก็แล้วแต่เขาสุดแท้แล้วแต่เขาแล้วล่ะ เราถือว่าเราได้ช่วยเขาอย่างเท่าที่เราได้ช่วยลูกศิษย์เราแล้ว ลูกค้าเราแล้ว สุขภาพขอให้สุขภาพดีร่างกายแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย ความรักเนาะ เรื่องโชคลาภล่ะก็ลองเขียนตามหลักกฎแรงกฎจักรวาลนะ สมมติเราอยากได้เรื่องโชคลาภเราก็เขียนเลย